สบายดีพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคน ตอนนี้เฮาก็ยังอยู่ในงานของพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ของสไตล์สาวลาวอยู่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังสิบวชพี่น้อง บวชแม่ขาว บวชแม่ชี บวชสามเณรพี่น้องเอ้ย สบายดี <laughs> พี่น้องเอ้ย และเพิ่นสิบวชก็ได้ อันนี้หัวหน้าหมู่บ่ อันนี้สไตล์สาวลาวพี่น้อง เพิ่นก็บวชขาว บวชจักคน บวชขาวนี่นะ 12 ซื้อเอาเด้อ เลขม้าเด้อ คันว่า อ้าว <laughs> เว้าไป 12 12 12 ทางผู้นี้บ่ 12 ทางผู้นี้บ่ ก็นับเบิดแล้ววะ เป็นหยังคือบ่บวช คือบ่บวชเหลืองอันนั้นนะ
เสียดายผม
เสียดายผม <laughs> นี่หัวหน้านำพานะพี่น้อง นี่ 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 ผู้สิ้นลายนี่พี่น้องเอ้ย เป็นแม่บ้านเพิ่นก็ต้องนำพาลูกบ้านละวะ ธรรมดา แม่นหยัง เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ เป็นสังกะรีมื้อหนึ่งพี่น้องเอ้ย มานี่ก็ได้ อ้าว เจ้าว่าข้อยอยู่บ้านวันนี้ก็ได้ เพิ่นกำลังสิบวชสามเณรเนาะพี่น้อง บวชสามเณรแล้วก็บวชแม่ขาวเนาะ นี่แหละแม่ขาวเฮาก็ได้ เข้าไปนั่งถ่าเพิ่นอยู่ในบ่ก็ได้ สามเณรได้จักคนวะ ไปถามก่อนพี่น้อง ถามก่อนพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นคนสิบวชสามเณรพี่น้องเอ้ย เก็บบรรยากาศไว้พี่น้อง สอง สี่ หก หก เจ็ด เจ็ดคน แปด แปดคนบ่ แปดคนพี่น้อง สิบวชเป็นสามเณรแปดตนเนาะ แล้วหัวหน้าหมู่กับลูกชายหล่าเพิ่น ลูกชายหล่าเพิ่นผู้เสียพี่น้อง เอา คือยังมีทันมีไผมาอยู่หั่นนะ หน้าที่สาวเอื้อยนะคืออันคลุมผ้าพี่น้องเอ้ย คือคลุมผ้าให้ไอ้สามเณรเพิ่นนี่แหละ ผู้สิบวชใหม่นี่พี่น้องนี่ คลุมผ้าให้เพิ่นพี่น้อง ใช้อันผ้ากองผ้าอยู่ไสซะ เพิ่นบ่ทันได้หาบ่นี่ กำลังสิบวชสามเณรพี่น้อง นี่ก็ทำคลิปอยู่เนาะ
ปงผ้าไว้ก่อน เอา
ເອົາ ອາຈວນ ນິມົນ ນິມົນອາຈົວພາເຮັດໃຫ້ເບິ່ງແດ່ ນິມົນອາຈົວເຮັດໃຫ້ເບິ່ງ. ບໍ່ ໃຫ້ອາຈົວສາທິດໃຫ້ເบิ่ງກ່ອນໄດ້ບໍ່? <laughs> ບໍ່ພ້ອມກັນນະ ແບບລູບຮອດຫົວແລ້ວກໍລູບລົงมาอีกเด้ ແບບອັນນີ້ພິທີบวชพี่น้อง ลูบแต่หัวหาตีน ลูบแต่ตีนหาหัวสามรอบเนาะ <laughs> จะมีแบบ อันนี้ที่ลูบนี่ความหมายคือ ลูบว่าเฮาสิบวชแล้วเฮาลูบอันหัวผมก็บ่มีนะ และชุดเฮาก็สิถอดนะ ชุดเป็นฆราวาส ตอนนี้เฮายังเป็นฆราวาสก็สิบวชแล้ว หัวก็โล้น อิหยังก็แถแล้ว สามบาท หลังจากบวชแล้วก็นุ่งหยังแล้วก็ลูบเบิ่งอีกว่า ตอนนี้เฮาใส่ผ้าเหลือง เฮาสิเตรียมรับศีลเตรียมหยังแล้วเนาะ อันนี้ที่ลูบเนาะพี่น้องเนาะ ที่ลูบเนาะ เพิ่นทำคลิปอยู่พี่น้อง คนละเจกับสไตล์สาวลาวพี่น้องเอ้ย อันนี้สิบวชแม่ขาวพี่น้อง สอง สี่ 12 พี่น้องเอ้ย 12 ตนนะ สิบวชขาว บวชจูง บวชหน้า เพิ่นว่าบวชหน้าไฟเนาะพี่น้องเนาะ บวชหน้าไฟหรือว่าบวชจูงเนาะ นี่เป็นพิธีบวช ปกติเขาบวชหน้าศพเนาะ บวชหน้าไฟคือบวชจูงผู้เสียลงป่าเนาะ ลงไปจูดอยู่กองฟอนนะพี่น้อง ก็เลยต้องบวชจูง เขาว่าบวชจูงพี่น้องเอ้ย บวชจูงผู้ตายไปสวรรค์ บางทีก็ว่าเนาะ ตอนนี้ก็เป็นพิธีบวชเนาะพี่น้องเนาะ เอาขึ้นไปอุ้มผ้าก็ได้ เอาขึ้นไปอุ้ม
จับต่อๆ กัน
คุณแม่บ้านคะ คุณแม่บ้านคะ คุณแม่บ้าน คุณแม่ <laughs> เอาคนนี้มาคืออันนั้นแท้ <laughs> ขึ้นมาคุณแม่บ้าน เออ อ้าว ทางนั้นยังมาอยู่เด้ ยังมาอยู่ เอาเด้อ เล็กสร้างเด้อ ว่าไว้ตั้งชื่อดอก บ่ให้เขายกเองพ่อใหญ่ จี้กันแท้เด้เนาะ นบเบิด อันนี้คือแม่ขาวรับศีลพี่น้องเอ้ย
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
สารวนวุ่นวายพี่น้องเอ้ย กำลังคลุมผ้าให้อันผู้สิบวชใหม่พี่น้องเอ้ย นี่ ผู้สิบวชใหม่กำลังคลุมผ้าพี่น้อง ນີ້ເປັນການຄຸມດອງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫົ່ມດອງເນາະ ຫົ່ມແບບດອງ ຫົ່ມຜ້າດອງ ບໍ່ແມ່ນຫົ່ມບິດພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ກະຂຶ້ນມາພີ່ນ້ອງ ຂຶ້ນມາຊິເອົາສົບລົງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມ້ວນກາຂຶ້ນມາສວດສັກອະນິດຈາ ແລ້ວກະຊິໄດ້ເຄື່ອນສົບລົງກອງຟອນເນາະ. ກອງຟອນເພິ່ນໄວ້ຢູ່ໃສບໍ?
ຈະຂຶ້ນນຳຫຼັງຈໍນ້ອຍ.
ພີ່ນ້ອງ ອາດຈະມືດແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກ້ອງສາວເອື້ອຍບໍ່ຢາກແຈ້ງປານໃດໃດ.
ຜ້າສະບົງອາຈົວເຫ່ຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະເວີຍບໍ່ໄດ້ເບິ່ງນຳຜ້າສະບົງເພິ່ນເຫ່ຍ. ຜ້າສະບົງອາຈົວນ້ອຍນັ້ນນະ ເຫ່ຍແລ້ວນະ. ເຂົ້າສູ່ພິທີສູດອະນິດຈາພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນວ່າສວດມາຕິກາບາງທີກໍເນາະ ເພາະວ່າອັນນີ້ຂຶ້ນມາສວດ ບາງທີກໍຈະສວດແບບແຄ່ອະນິດຈາຢ່າງດຽວເນາະ ບາງທີກໍສວດມາຕິກາເນາະ ຄືກຸສະລານະພີ່ນ້ອງ ບາງທີກໍສວດອະນິດຈາວັດຕະສັງຂາລາຫັ້ນນະ. ແຕ່ກໍບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນຈະສວດຍາວ ຫຼື ສວດສັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລ້ວກໍເຄື່ອນສົບລົງພີ່ນ້ອງ ເຄື່ອນສົບລົງປ່າເນາະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ເປັນປະເພນີທາງລາວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ບາງບ່ອນກໍຕັດບໍ່ຄືກັນນະພີ່ນ້ອງ ປະເພນີແຕ່ລະບ່ອນແຕ່ລະທີ່ກໍບໍ່ຄືກັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ກຳລັງຈັດນັ່ງແບບໃຫ້ເປັນລະບຽບຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ສ່ວນທາງນັ້ນຈະເປັນແມ່ຂາວ ແລ້ວກະແມ່ອອກເນາະ ແລ້ວກະຕໍ່ມາກໍເປັນພໍ່ອອກ ແລ້ວກະຄູບາຢູ່ທາງທິດນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ກະສູດພະມາຕິກາແລ້ວຮຽບຮ້ອຍ ມີແຕ່ເຄື່ອນສົບລົງພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຄື່ອນສົບລົງ ແລ້ວກະຊິໄດ້ເອົາໄປຈູດໄປເຜົາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຢູ່ປ່າຊ້າ ຢູ່ກອງຟອນພຸ້ນແຫຼະເນາະ. ບາງບ່ອນກໍເອົາໄວ້ຢູ່ທົ່ງນາ ບາງບ່ອນກໍເອົາໄວ້ຢູ່ປ່າຊ້າ ແຕ່ວ່າໃນບ້ານອັນນີ້ຄືເອົາລົງທົ່ງນາເນາະ ທົ່ງນາແບບຜູ້ກ່ຽວຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ທົ່ງນາເຈົ້າຂອງ ເຈົ້າຂອງນາ ເຈົ້າຂອງເຮືອນ ເຈົ້າຂອງຜູ້ຕາຍນີ້ເນາະ. ດຽວເຄື່ອນສົບກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ຕຽມໂຕລົງພີ່ນ້ອງ ຖ່າຍຮູບຖ່າຍອັນນັ້ນກ່ອນ.
ໃຫ້ເຈົ້າໄດ້ວາດຄົບແລ່ນຄົບຕຳກັນ.
อันนี้เป็นรถเคลื่อนศพพี่น้องเอ้ย รถแบบเจ้าของผู้เฮ็ดศพนะ เฮ็ดโลงนะพี่น้อง เพราะว่าคันสั่งโลงมาแล้วก็คือแบบทุกอย่างเลย แบบเคลื่อนโลงอิหยังแล้วเรียบร้อยแล้วก็ຈັ່ງໄດ້ຈ່າຍເງິນຈ່າຍຄຳ ຫຼືອີ່ຫຍັງກໍແລ້ວແຕ່ເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າຄືແນ່ໆ ຄືແບບເຈົ້າຂອງທີ່ເຮັດໂລງຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ກໍຕ້ອງສົ່ງສົບສົ່ງຫຍັງໃຫ້ຮຽບຮ້ອຍ ແບບຈ້າງເທື່ອດຽວແລ້ວເບິດເລີຍພີ່ນ້ອງ ທັງເກັບທັງອັນນັ້ນອັນນີ້ເນາະ ທັງຈູດທັງອັນນັ້ນ ຄືແລ້ວເບິດເລີຍພີ່ນ້ອງ. ນີ້ກໍຄືລົດຄັນດຽວນີ້. ອ້າວ ອີ່ຫຍັງຫຼົ່ນລະບາດທີນີ້.
ພໍ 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 ເຂົ້າມາໃນພີ້ຄັບ ເຂົ້າມາອີກຄົນໜຶ່ງ ເຂົ້າມານີ້.
ຕີນຢູ່ໃສ?
ໂອ້ຍ ມັນບໍ່ຄືຂ້ອຍໄດ້ ຂ້ອຍ
ໃກ້ໆ ນີ້.
ເຄື່ອນສົບແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ຢາກໄດ້ຕົວໃດຈັບມາເດີ. ໃຊ້ຫຼອດນະ.
ຄົນງາມແຈກຂາຍຂອງພີ່ນ້ອງ ຂາຍນ້ຳ.
ຢ້ານບໍ່ໝົດ.
เคลื่อนศพพี่น้อง เคลื่อนศพขึ้นกองฟอนพี่น้องเอ้ย เพิ่นจัดหรูหรามากเลยพี่น้อง
มีสองมีสามมาใส่ หัวไปทางไหน คันหัวไปพุ้นก็อวย
อวยก็อวย เอาไป อวย ไป
หัวลงใต้ก็อวยโลดแหละ
ให้ใช้ฟาดหัวจะอยู่หั่นแล้วสิย่างบอก ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นรถอันเดียวยังเบิดเนาะ รอง
ให้ทุกคน ຈັບແທ້ມົງອະນິດຈານັ້ນ ອົງໜຶ່ງກໍໄດ້ ສອງອົງກໍໄດ້ ອົງດຽວກໍໄດ້.
ເຂົ້າແຖວ ໄປນາຍສຽບຕະດອງນີ້ແດ່ ມັນຢູ່.
ໄດ້ຫັ້ນແຫຼະ ມັນຫາກບໍ່ມົນ ໜີໄດ້ຢູ່ ມັນຫາກບໍ່ມົນ ໜີແລ້ວລຸກຫັ້ນລຸກນີ້ ແຖວໂຮງໝໍ.